บิดแล้วกดออกครับ แค่นี้เองนะครับ ดึง ปลด กดอะไรครับ
กด
กดอะไร กดอะไรฮะ
กดหัวฉีด
กดคันบีบครับเขาเรียกว่าคันบีบนะ ดึงสายกดสลักกดคันบีบนะครับ ดึงปลดกดสายสายอะไร
ใส่
สายอะไรครับ สายตูดหรือเปล่าไม่ใช่นะ สายสายนะครับ สายสาย เวลาฉีดฉีดไปที่ฐานของไฟนะครับ ฐานของไฟอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อยู่ล่าง
อยู่ไหนครับ ฐานของไฟอยู่ล่าง ฉีดบนดับไหม ไม่ดับ เวลาจับอย่างที่บอกครับ ให้จับตรงนี้ อย่าไปจับตรงนี้ อย่าไปจับแบบไอ้ที่เคยจับนะครับ อย่าไปจับอย่างนี้นะหรือเปล่า
อ่อนอ่อนไปหน่อย
จริงปะเนี่ยเป็นเฮียพูดจริงใช่ไหม ครับอย่าไปจับอย่างนี้เพราะอะไรถังมันมีแรงดันนะถังมันมีแรงดันจับฉีดเข้าไปแบบนี้ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาสายกลับไว้ที่เก่าเอาสลักเสียบไว้แล้วกลับไปใช้ที่เดิม ไม่ต้องครับ เพราะถังใช้งานมันใช้ได้ครั้งเดียว ถังแบบนี้ใช้งานได้ครั้งเดียวครับ ใช้แล้วนำกลับไปใช้อีกไม่ได้ เพราะแรงดันมันตกครับ
โทรบอก
เราฉีดไปปื๊ดเดียวก็จริง แต่เราไม่สามารถที่จะเอากลับไปใช้ได้แล้ว
ถ้าอยู่ในนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ วิธีการดูดูง่ายๆครับ กลับไปบ้านในชุมชนดูเลยครับ pressure gauge มีอยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ้า pressure gauge ตรงอยู่ตรงนี้ หรือเกวัดตรงอยู่ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่สีเขียวเนี่ย
ยังไม่ได้ใช้
แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่สีแดงใช้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับ
พอประสาน
อันตรายครับกับระเบิดมันเยอะพื้นที่สีแดงนะฮะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูนะครับ วิธีการฉีดนะครับ เข้าไปที่เหนือลม 4-6 เมตร หรือเมื่อรู้สึกว่าร้อนก็ฉีดไปที่ฐานของไฟ วิธีการฉีดฉีดแล้วนะครับพอฉีดเข้าไปแล้วนะให้ถอยหลังออกไม่ใช่ให้หันหลังออกนะ วิธีการนะครับถอยหลังออกเพราะอะไร เราไม่รู้หรอกว่ามันจะคุอีกหรือไม่คุอีกนะครับ มันดับไฟได้ก็จริง นะครับ แต่ความร้อนมันยังมีอยู่ มันสามารถจะคุได้ เพราะฉะนั้นวิธีการฉีดฉีดแล้วให้ถอยหลังออกมาก่อน ถอยหลังออกมาเมื่อรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วค่อยหันหลังกลับนะครับ วิธีการฉีดครับดึงเท้านำเท้าตามเพราะว่าถังมันมีแรงดันนะครับอ่ะโอเค
ไฟนะ